สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะตอนนี้เราอยู่ที่สูตรหวยลาว ที่สามนะคะ วันนี้หวยลาวก็จะออกกันนะคะ เราก็เลยรีบมาทำสูตรให้กับเพื่อนๆนะคะกับที่หวยลาวที่สามนะคะ อ่าเรามาเฉลยหวยลาววันที่วันจันทร์กันก่อนนะคะ จันทร์วันที่สิบห้านะคะ พอดีแอดลงคลิปช้านะคะแอดไปธุระนะคะ วันจันทร์ที่สิบห้าผลออกกันที่ แปดห้าหนึ่งนะคะ ข้างล่าง หนึ่งแปดนะคะ เราถูกกันในชุดที่ ห้าหนึ่งนะคะที่แอดรูดให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ติดตามสูตร เลข ที่สามของเรานะคะ ก็ออกกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็คือ ห้าหนึ่งนะคะ เราก็ถูกกันในเลขชุดนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำกันในงวดใหม่นี้เลยนะคะ ของวันนี้เลยนะคะเพราะว่าคืนนี้ อ่าเลขลาวจะออกนะคะเดี๋ยวจะทำกันเลยนะคะ หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับสองนะคะ สองบวกแปดนะคะ เท่ากับสิบนะคะ สิบบวกห้าเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกห้าเท่ากับยี่สิบนะคะ ยี่สิบบวกหนึ่ง เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกกับสองนะคะก็จะได้เป็น ยี่สิบสามนะคะ เราจะตัวทดหลังก็คือสามนะคะนับเพิ่มแต้มเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกนะคะ นี่เราก็มาดูอีกคู่ชุดหนึ่งกันเลยนะคะ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบนะคะ สิบบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเท่ากับสิบสองนะคะ เราก็จะได้ตัวทดหลังก็คือสองนะคะนับเพิ่มแต้มเป็นสามเป็นสี่เป็นห้านะคะ เราจะมาจับเป็นคู่ชุดกันนะคะ อ่า คู่ชุดที่หนึ่งของเราจะได้ที่สามนะคะ สามสอง สามสี่ อ่าไม่ใช่นะคะ สามสองแล้วก็สามสามนะคะ เดี๋ยวเราเขียนตัวต่อไปก่อนนะคะ สามสี่ สามห้านะคะ อันนี้จะเป็นสามสามนะคะ คราวนี้เราก็จะมาดูคู่ชุดที่สองกันนะคะ ชุดที่สี่นะคะ สี่สอง สี่สาม สี่สี่ และ สี่ห้านะคะ คู่ชุดที่ห้านะคะ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ชุดที่หกนะคะ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้านะคะ เราก็ได้ประมาณนี้เลยนะคะ เลขของเรา คู่ชุดนะคะ ของหวยลาวที่สามนะคะ มันจะมืดนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็ขออภัยนะคะ เราจะมาจับ ตัดกันนะคะ อ่า เราจะได้เลขตัดกันแล้วนะคะ ก็คือ อ่า เราจะเริ่มกันเลยนะคะ เราจะตัดกันที่ สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้านะคะ สี่สาม ห้าสาม ห้าสี่ สี่ห้า ห้าสอง อันนี้เราจะเอาเบิ้ลกันนิดนึงไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบเบิ้ลก็เอาได้นะคะ แต่แอดจะติดดาวให้กับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าในสูตรมันไม่มีเบิ้ลนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สามสองสามสามนี่สามสามนี่เราเบิ้ลติดติดดาวไว้นะคะ คือเรากันนะคะเพื่อนๆ กันเผื่อเบิ้ลนะคะแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าจะมาเบิ้ลไหมแต่คิดว่ามันไม่น่านะคะ แต่เราติดติดไว้ก่อนนะคะก็คือสามสองห้าสอง ห้าสามห้าสี่สี่สามสี่ห้าสามสี่และสามห้านะคะสามสี่กับสามห้าสามห้ากับสามสามห้ากับห้าสามในตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆขออภัยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะคือ ตัดไปแล้วนะคะ นี่ก็คือสูตรหวยลาวที่สามของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องหวยเด็ดหวยดังเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินในการคำนวณสูตรนะคะแอดมินก็คำนวณสูตรหวยลาวที่สามให้กับเพื่อนๆแล้วนะคะ ก็คืนนี้นะคะผลหวยลาวออกนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมติดตามดูนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ